สวัสดีครับวันนี้พบกับ OHHO TOYs กันนะครับผมวันนี้จะมารีวิวตัวนี้กันครับ เป็นงานอะไรนะ Dragon Ball GT ฮะกับตัว Super Saiyan 4 Son Goku นั่นเองซึ่งตัวนี้รู้สึกจะออกมาเป็นของ GT ล้วนๆเลยนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะตัวแรกก็คือเป็นตัวเนี้ยน่าจะเป็นตัวแรกโกคูแล้วก็เป็น Vegeta Super Saiyan 4ตัวนี้คือหน้ากล่องจะเป็นแบบนี้ตัวนี้กล่องสวยนะฮะนี่ ด้านข้าง ด้านหลัง อีกด้านหนึ่ง ด้านบน แล้วก็ด้านล่างโอเคเราจะมาแกะดูข้างในกันเลย ซึ่งในกล่องตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะมาเป็นลักษณะของถุงเดียวนะฮะอันนี้ตัวเนี่ยไอจะมาเป็นเต็มๆเลย มีหางแยกมามีเสาและก็มีฐาน แบบนี้ โอเคเราจะมาแกะดูข้างในกันเลย ตัวนี้นะฮะเอาตัวมาดูก่อนเลย นี่ ตัว นะฮะที่กล้ามเนื้อด้านหน้าจะไม่มีไฮไลท์อะไรตัวสี กล้ามเนื้อน่ะตรงขนแดงนี้สวย ลงสีค่อนข้างโอเคเลยฮะ ตัวกางเกงเนี่ยจะมีไฮไลท์แบบเหมือนเป็นรอยจากการต่อสู้อะนะฮะมันเหมือนจะเป็นรอยเปิด ของกางเกงอยู่ ทำออกมาได้โอเคเลยนะมันไม่แบบไม่เรียบๆอ่ะไม่มีเล่นแบบเป็นเงาเป็นเล่นเป็นไฮไลท์ นะฮะเหมือนในการ์ตูนอย่างนั้นอ่ะ ลงสีแบบเหมือนในการ์ตูนเลย ตัวกางเกง ฮะรองเท้าก็จะเป็นสีปกติอันนี้ผมเป็นสีดำ หน้านี่ โอเคเลย อันนี้ชัด นะฮะผมถือว่าตัวนี้โอเคเลยนะ ลงสีได้โอเคเลย หาง นี่ก็จะเป็นหางจะใกล้เคียงกับตัวสีของชุดนะฮะ ก็คือมันจะมีไฮไลท์ดำๆอยู่ในตามร่องของกล้ามเนื้อกล้ามร่องขนอย่างนั้นอ่ะ อันนี้เสา นะครับแล้วก็เป็น ฐานดำปกติแบบนี้ อันนี้มันไม่ได้มีข้อต่ออะไรมากนะฮะก็คือเสียบหาง เสร็จ เสียบหางแค่นี้ นะครับแล้วก็เสียบเสาด้านข้าง และก็เสียบเข้ากับฐานนะฮะ ทีนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะหมุนให้ดูแล้วกัน จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะฮะนี่ ชู ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะที่ออกมาในธีมของ Dragon Ball GT ซึ่งค่อนข้างที่จะออกเยอะมากเลยนะปีนี้ ทั้งจับฉลากทั้งงานตัวทั่วไปเนี่ย GT มาแรงมาก นะฮะอันนี้ความสูงของตัวนี้นะครับ ตัวนี้นี่ความสูงมันจะอยู่ที่ ประมาณ 19 เซน ตรงนี้ถึงปลายตรงนี้เนี่ยอยู่ประมาณ 19 เซน ก็คือไซส์มันก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะกับตัวงานกล่องประมาณนี้ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่เกินไป นี่จะเป็นตัวกำลังพุ่งชก สวยๆเลยฮะตัวนี้กับ Dragon Ball GT Super Saiyan 4 Son Goku นะฮะ ซึ่งถ้าใครชอบนะฮะก็อย่าลืมไปเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วกันนะฮะวันนี้เราก็ เอามารีวิวให้ดูกับที่ OHHO TOYs ของเรานั่นเองถ้าใครชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ